ทุกคน เอแคร์เจ้านี้เป็นเจ้าที่เราชอบมากเลยนะ จริงๆอะเอแคร์เราก็กินอยู่ไม่กี่ยี่ห้อหรอก อันนี้เป็นของ Victory Bakery เป็นเอแคร์นมที่หอมละมุน อร่อยมากๆเลยล่ะ น่ากินไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาดูไส้ข้างในกันนะ ตัวขนมคือนิ่มมาก โหยทุกคนดูไส้สิ ดูครีมนมสิ หอมมากๆเลยนะ อร่อยมากอ่ะ ฟินสุดๆไปเลยล่ะ ใครที่ชอบเอแคร์นมอ่ะ เจ้านี้คิดว่าหลายคนก็คงต้องชอบเหมือนกันนะ ยิ่งแช่เย็นๆนะ อร่อยสุดๆ ชิ้นเดียวไม่พอบอกเลย กินเพลินลืมอ้วนไปเลยล่ะ ยิ่งกินก็ยิ่งเพลิน จริงๆของ Victory Bakery เขามีขนมอร่อยๆอีกหลายอย่างเลยนะ ไม่ได้มีแค่ เอแคร์ แต่ เอแคร์ยืนหนึ่งจริงๆ เรายกให้เป็นที่หนึ่งในใจเราเลยล่ะ หลายคนคงได้ชิมกันแล้ว คงไม่ต้องอธิบายกันเยอะเนอะ แต่ส่วนใครที่ยังไม่เคยได้ลองชิม ลองไปหาชิมกันดูนะคะ Victory Bakery เอแคร์อร่อยมากบอกเลย ขอตัวไปทานเอแคร์แสนอร่อยก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่โพสต์หน้าค่ะ ฝากเพจเจนเทิลชวนหิว มัมมี่ชวนหม่ำด้วยนะคะ ไว้จะชวนหิวชวนหม่ำของอร่อยอีกนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย